เช็คให้หน่อยครับ ผมลบไปหลายคลิปแล้ว ไม่แน่ใจนะครับว่าลบคลิปประเภทไหนไปนะครับ แต่เท่าที่เข้าไปดูให้นะครับ ก็ยังเหลือคลิปที่จะส่งผลให้ไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้อยู่หลายคลิปเลยนะครับ และบางคลิปก็เข้าข่ายที่จะละเมิดมาตรฐานชุมชนอยู่ด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่เป็นอุปสรรคสำหรับมือใหม่ทุกคน คือเราไม่รู้กฎการสร้างรายได้นะครับ แถมคลิปเวลาเราละเมิด Facebook เขาก็จะไม่ระบุด้วยว่ามาจากคลิปไหน ซึ่งอันนี้แหละครับทำให้หลายคนลบคลิปผิดนะครับ หรือเกาไม่ถูกที่นั่นเองนะครับ และสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ ดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าสาเหตุหรือต้นเหตุที่จะส่งผลให้เราไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นะครับ มาจากคลิปประเภทไหนบ้างนะครับ ซึ่งในเพจนี้ผมไปดูให้แล้วนะครับ มาจากคลิป 5 ประเภทนี้นะครับ นั่นก็คือ 1 นะครับ คลิปประเภทที่ 1 ที่จะส่งผลให้เราไม่ผ่านเกณฑ์ ก็คือมีภาพโป๊เปลือยเข้ามานะครับ ในที่นี้เราถ่ายคลิปแล้วถอดเสื้อนะครับ ใส่แต่กางเกงเท่านั้น บางคนอาจจะคิดว่าเราเป็นผู้ชายไม่น่าจะเข้าข่ายภาพโป๊เปลือยใช่ไหมครับ แต่นะครับมีกฎข้อห้ามของทาง Facebook อยู่นะครับ เราห้ามละเมิดเป็นเด็ดขาดเลยนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับเป็นเนื้อหาที่เข้าข่ายที่จะเป็นภาพโป๊เปลือยเลยนะครับ คลิปประเภทที่2นะครับ นั่นก็คือคลิปที่มีจอดำนะครับ หรือปกคลิปดำนั่นเองนะครับ อันเนื่องมาจากนะครับ AI ตรวจจับบางอย่างแล้วเบลอภาพปกไว้ให้เป็นสีดำนะครับ คลิปเหล่านี้ก็จะเป็นคลิปที่มีคุณภาพต่ำนะครับ หรืออาจจะเป็นคลิปที่เข้าข่ายที่จะละเมิด แต่ไม่ได้ละเมิด 100% นะครับ ระบบก็เลยเบลอจอภาพไว้ให้เป็นสีดำนะครับ ต่อไปคลิปประเภทที่ 3 นั่นก็คือคลิปที่เราใช้ภาพนิ่งและภาพนิ่งนำมาสไลด์โชว์นะครับ เอาทำมาเป็นคลิปสั้นนะครับ คลิปประเภทนี้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ซึ่งระบุไว้ในนโยบายการสร้างรายได้ด้านเนื้อหาอย่างชัดเจนเลยนะครับ ลองไปอ่านดูนะครับ คลิปประเภทที่ 4 นะครับ นั่นก็คือคลิปที่เราใช้เสียงเพลงของทาง Facebook เข้ามาประกอบคลิปนั่นเองนะครับ เสียงเพลงต่างๆที่อยู่ใน Facebook บางเพลงมีลิขสิทธิ์นะครับ บางเพลงมีลิขสิทธิ์บางประเทศ ซึ่งคนที่จะใช้ได้ต้องได้รับเชิญเท่านั้นนะครับ และถึงแม้จะได้รับเชิญแต่บางเพลงก็จะติดปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะครับ แนะนำว่าอย่าใช้เลยจะดีกว่านะครับ คลิปประเภทที่ 5 นั่นก็คือเสียงเพลงที่มาจากภายนอกนะครับ เราอาจจะเปิดขึ้นมาจากเครื่องเล่นนะครับ ขณะเราขับรถหรือใช้เสียงจากภายนอกเข้ามาประกอบในคลิปของเรานะครับ แน่นอนนะครับ เราจะมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ เพราะว่าเพลงเหล่านั้นไม่ใช่เพลงของทาง Facebook ที่นำมาให้เราใช้นะครับ จากที่เข้าไปดูนะครับ คลิปส่วนใหญ่มักจะมีเสียงเพลงเข้ามาประกอบเยอะมากๆเลยนะครับ แนะนำว่าถ้าอยากผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้กับทาง Facebook นะครับ ลบคลิปทั้ง 5 ประเภทนี้ออกไปให้หมดนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้ ไม่ต้องเสียดายยอดวิวนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาถ้าอยากจะให้ไปเช็คหลังบ้านให้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แจ้งความประสงค์ไว้ได้เลยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูให้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ